สวัสดีค่ะ สาระหลอน EP นี้นะคะ จะขอพูดถึงของศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติของดีในตระกูลเหล็กไหล ซึ่งก็คือเหล็กน้ำพี้ค่ะ โบราณกาลได้กล่าวเรียกไว้หลายอย่างที่คุ้นหู คือสิ่งที่เรียกว่ากายสิทธิ์ แต่นอกจากของกายสิทธิ์แล้ว ยังมีของศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าทนสิทธิ์ ของทนสิทธิ์นั้นมีกล่าวไว้ในตำราพิชัยสงคราม หมายถึงวัตถุตามธรรมชาติที่มีอำนาจทางคงกระพันโดยไม่ต้องผ่านการปลุกเสก ในสมัยโบราณนั้นธาตุเหล็กถือว่าเป็นธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว และสำหรับธาตุเหล็กน้ำพี้นั้นยิ่งถือว่าเป็นเหล็กพิเศษ เพราะเป็นของทนสิทธิ์มีอานุภาพ ระบุไว้ในตำราพิชัยสงครามชัดเจนว่าเหล็กน้ำพี้เป็นของทนสิทธิ์ไม่เสื่อม มีอานุภาพทางความคงกระพันชาตรี ทำลายอาถรรพ์ทั้งปวงเพื่อเป็นที่เกรงกลัวของภูตผีปีศาจ ป้องกันมนต์ดำ คุณไสย ลมเพลมพัดทั้งปวง มีอำนาจทางมหาราชตบะเดชะ เป็นที่ครั่นคร้ามของคนทั้งปวง ธาตุทนสิทธิ์นั้นถือเป็นของหายากตามธรรมชาติ ในอดีตต่างมีผู้แสวงหากันอย่างมากมาย แต่ผู้ที่จะได้ไว้นั้นมีน้อยคนเหลือเกิน เพราะเป็นของสำหรับผู้ที่มีบุญวาสนา เหมือนดังกับเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์หรือประหลอดสำเร็จ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นของตามตำนาน มีเรื่องเล่าขานกันมานานนับหลายชั่วอายุคน เหล็กน้ำพี้จากอำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ ธาตุทนสิทธิ์ที่มีเรื่องเล่าขานตำนานนับร้อยพันปี และยังแสดงอิทธิอานุภาพให้ปรากฏจนถึงทุกวันนี้ เหล็กน้ำพี้คือเหล็กที่เหนือกว่าธาตุเหล็กใดๆในโลก ยกเว้นเหล็กไหล แต่โดยภาพรวมแล้วเหล็กน้ำพี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหล็กอัศจรรย์ตระกูลเหล็กไหลอย่างหนึ่ง ที่มีพลานุภาพเป็นน้องๆขององค์เหล็กไหลชั้นยอดขึ้นไป เหล็กน้ำพี้ถือว่าเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่มีชีวิต มีเทพยดารักษาไว้ เป็นของคนมีบุญเท่านั้น การหาเหล็กน้ำพี้แม้ว่าไม่ได้เกิดการตัดเช่นเดียวกับการตัดเหล็กไหล ตามแต่ก่อนที่จะทำการหาได้นั้น ต้องทำการบวงสรวงบอกกล่าวต่อหน้า ที่ที่ชาวบ้านเรียกว่าเจ้าพ่อบ่อเหล็ก ถือเป็นเทพยดาที่ทรงมหิทธิฤทธิ์ ดูธาตุศักดิ์สิทธิ์ชนิดนี้อยู่ เหล็กน้ำพี้จัดเป็นธาตุที่มีเตโชธาตุในตัวสูงอย่างยิ่ง รัศมีของเหล็กน้ำพี้จึงเป็นที่เกรงกลัวของบรรดาภูตผีปีศาจทั้งหลาย ด้วยความร้อนแรงแห่งเตโชธาตุภายใน บุคคลที่มีลุฌานสมาธิได้ตาในจากการนั่งกรรมฐาน จะแลเห็นรัศมีของเหล็กน้ำพี้เป็นสีแดงสด บ่งบอกอำนาจทางการคุ้มครองชั้นสูง และอำนาจจากเตโชธาตุที่ส่งผลในทางตบะเดชะ สนับสนุนดวงชะตาชีวิตให้เป็นเจ้าคนนายคน และอำนาจจากเตโชธาตุนี้เอง ที่ยังเป็นตัวล้างอาถรรพ์ทั้งปวงจากคุณไสยมนต์ดำ เตโชธาตุคือธาตุไฟ ครูบาอาจารย์ต่างกล่าวว่าธาตุไฟในโลกนี้มีอำนาจในทางสร้างมายาอย่างหนึ่ง และสามารถทำลายอาถรรพ์จากเวทมนต์ พลังจิตทุกชนิด ล้างอาถรรพ์ได้ด้วยธาตุไฟ แถมยังเป็นสิ่งที่ให้พลังแก่ชีวิตเราด้วย ดังนั้น พลังงานนี้จะทำให้ร่างกายของผู้ที่ได้รับเกิดความแข็งแรง กระชุ่มกระชวย หากทำการรับพลังงานจากแร่เหล็กน้ำพี้เสมอๆ จะทำให้แก่ช้า และยังได้ความคงกระพันด้วย บางท่านสืบพลังเหล็กน้ำพี้ไปนานวันจนเกิดตบะเดชะ เส้นผมจะกลายเป็นสีเหล็กหรือสีทองแดง เมื่อตายไปแล้ว กระดูกก็กลายเป็นทองแดงตามไปด้วยอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งทั้งนี้เกิดขึ้นจากอำนาจของกระแสพลังงานของเหล็กน้ำพี้ไปปรับธาตุขันธ์ ให้ร่างกายกลายเป็นทนสิทธิ์ตามตัวของมันไปด้วย แต่ทั้งนี้ต้องหมั่นทำสมาธิบำเพ็ญภาวนา โดยอาศัยการนำเหล็กน้ำพี้ไว้ในมือ ดูดรับกระแสพลังงานจากเหล็กน้ำพี้เอาไว้ให้มากและบ่อยๆ ดาบเหล็กน้ำพี้ซึ่งเชื่อว่าสามารถล้างอาถรรพ์ต่างๆได้ จนเรียกว่าดาบล้างอาถรรพ์ จากจุดกำเนิดเหล็กน้ำพี้ที่มีชื่อเสียงมาแต่โบราณ จากหลักฐานพบว่าในสมัยรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระปิยมหาราชเจ้า หมู่บ้านน้ำพี้มีช่างตีดาบอยู่ แต่มาถึงปัจจุบันนี้ อาชีพนี้และช่างตีดาบแทบจะสูญหายไปจากหมู่บ้านเกือบหมด ทำไมคนบ้านน้ำพี้และคนไทยที่เชื่อเรื่องเหล็กน้ำพี้ แม้เพียงหยิบก้อนแร่ก้อนเล็กๆขึ้นมาจากพื้นดิน เพียงก้อนเดียวก็ต้องยกมือไหว้ แล้วออกปากขอ ทั้งๆที่มองไม่เห็นว่าใครเป็นเจ้าของ พิธีกรรมในสมัยก่อน การที่จะตีดาบดีๆขึ้นมาใช้สักเล่ม ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนอย่างเช่นสมัยนี้ แต่ก่อนต้องมีพิธีกรรมหลายอย่าง หลายขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การนำแร่มาจากบ่อ การหาของผสมมาให้ครบ การก่อเตา ตีดาบ เรื่อยไปจนกระทั่งเสร็จเป็นดาบที่สมบูรณ์ ทั้งยังต้องมีการทดลองคุณภาพอีกครั้ง จึงจะแล้วเสร็จและนำไปใช้ได้ พิธีกรรมเหล่านี้เริ่มต้นจากเมื่อค้นพบแหล่งแร่เนื้อดีแล้ว ใช่ว่าจะไปขุดกันมาใช้ได้เลย ในขั้นแรกที่จะไปขุดเอาแร่เหล็ก จะต้องทำตนให้บริสุทธิ์เสียก่อน ซึ่งจะต้องนุ่งขาวห่มขาว ถือศีลอย่างน้อย 7-15 วัน ระหว่างนั้นจะต้องงดเว้นการเบียดเบียนไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ดื่มสุราเมรัย ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเสพกาม ไม่พูดเพ้อเจ้อ หรือกล่าวคำเท็จเป็นต้น สรุปคือจะต้องรักษาศีลแปดให้สมบูรณ์อย่างเคร่งครัดนั่นเอง เมื่อครบกำหนดแล้วจะต้องดูฤกษ์ดูยาม หาวันเวลาที่เหมาะสม เพื่อทำพิธีบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทาง ปกปักรักษาบ่อแร่เหล็ก เป็นการบอกเล่า90ให้รู้ หรือขออนุญาตเจ้าของเขาเสียก่อน เพราะไม่เช่นนั้นผู้ที่ไปขุดอาจได้รับเพศภัยอย่างไม่คาดคิด จากนั้นก็ทำพิธีที่เรียกว่า ล้อมแร่ เป็นการป้องกันแร่ธาตุหนี ซึ่งเชื่อกันว่าถ้าไม่ล้อมแร่ไว้ก่อน ถึงจะขุดไปอย่างไรก็จะไม่พบแร่ธาตุเหล็กที่ต้องการ จะพบก็แต่แร่เหล็กที่ไม่มีคุณภาพ ที่อาจเรียกว่าขี้เหล็กก็ได้ และถ้านำมาหลอมมาตีเป็นดาบ ดาบนั้นจะเปราะ ไม่แข็งแรง แตกหักได้ง่าย การขุดตัดแร่เหล็กนี้ไม่ต่างไปจากการตัดเหล็กไหลเท่าใดนัก เพราะเชื่อว่าอยู่ในตระกูลเดียวกันกับเหล็กไหล ข้อสำคัญประการหนึ่งที่จะละเลยไม่ได้ คือ จะต้องทำพิธีตัดกันในวันดับ ซึ่งถ้ากล่าวตามโหราศาสตร์ก็คือวันแรม 15 ค่ำ เป็นวันที่ดวงจันทร์โคจรมาที่บ่อเหล็กน้ำพี้แห่งนี้ ที่บ่อเหล็กน้ำพี้แห่งนี้ได้มีแร่เหล็กที่มีตำนานเล่าขานหลายร้อยปีว่ามีคุณภาพสูง เป็นที่เลื่องลือ นับแต่อดีตได้นำมาถลุง ทำเป็นอาวุธต่อสู้กับศัตรูจนรักษาเอกราชมาได้ เช่น พระยาพิชัยดาบหัก ดาบของพระนารายณ์ พระแสงของง้าวของพระนเรศวร เป็นต้น ธาตุอาถรรพ์ของประสม เมื่อตัดแร่เหล็กน้ำพี้มาแล้ว ก่อนที่จะนำมาหลอมตีเป็นดาบได้ ตามตำรากล่าวว่าจะต้องเสาะหาธาตุเหล็ก ที่มีพลังอานุภาพมาหลอมผสมลงไปด้วย หลายอย่างสำคัญสำคัญคือ เหล็กแกนจากยอดเจดีย์หัก เหล็กตะปูตอกลงศพจากเจ็ดป่าช้า จะต้องเป็นตะปูที่ตอกลงศพผีตายทั้งกลมเท่านั้น เป็นการเพิ่มความเข้มแข็งของพลังจิตวิญญาณให้แก่ดาบ ส่วนผสมนี้มีกล่าวถึงในเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ฉบับหอสมุดแห่งชาติเล่มหนึ่ง หลังจากที่ได้เหล็กน้ำพี้และธาตุอื่นๆมาครบแล้ว ผู้ที่จะตีดาบน้ำพี้จะต้องทำพิธีบวงสรวงทวยเทพ จนจิตวิญญาณที่รักษาธาตุเหล็กเหล่านั้นอยู่ แล้วจึงนำธาตุทั้งหมดมาหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกัน เตรียมนำไปตีเป็นดาบต่อไป โดยปกติถ้าจะทำให้ถูกต้องตามตำราโบราณ จะต้องทำการตีเหล็กในคืนวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำ พระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น ถ้าตีวันอื่น ประสิทธิภาพของดาบ ด้านความขลังจะมีพลังน้อย สู้ตีคืนวันเพ็ญไม่ได้ และขณะที่ตีดาบ คนตีดาบต้องว่าคาถากำกับไปพร้อมกับการตีอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะตีดาบเสร็จ หากการตีดาบน้ำพี้ไม่แล้วเสร็จภายในคืนเดียว ก็จะต้องเลื่อนไปตีในคืนวันเพ็ญต่อไป ทำอย่างนี้จนกว่าจะแล้วเสร็จ การประจุของขลัง เมื่อตีดาบเสร็จแล้ว ก็จะนำตัวดาบมาเข้าด้วย ซึ่งปกติทำด้วยไม้ที่เหนียวคงทน และมีน้ำหนักเบา ก่อนจะประกอบตัวดาบเข้าด้าม จะต้องทำการประจุเครื่องรางของขลังของครูบาอาจารย์ที่แข็งกล้าในวิชาอาคม เช่น ผ้าประเจียดพิสมร เครื่องรางชนิดหนึ่งรูปสามเหลี่ยม หรือเหลี่ยมร้อยสายเป็นต้น นอกจากนี้จะต้องนำเส้นผมของผีตายเจ็ดป่าช้ามาประจุรวมลงไปด้วย ส่วนปลอกหรือฝักดาบ ก็จะถักหวาย ซึ่งจะทำให้สวยงามและคงทนขึ้นอยู่กับฝีมือของผู้ถัก ขั้นการทดลองหลังจากได้ดาบที่สมบูรณ์แล้ว อาจนำดาบนั้นไปให้ครูบาอาจารย์ที่แก่กล้าในเวทวิชาอาคมทำพิธีปลุกเสก ประจุมนต์คาถาลงไปในดาบ เป็นการเพิ่มอานุภาพให้แก่ดาบอีกชั้นหนึ่ง จากนั้นจึงนำดาบมาทดลองคุณภาพ ว่าจะดีจริงพอที่จะใช้เป็นอาวุธประจำตัวของตนได้หรือไม่ ในขั้นแรกจะชักดาบออกจากฝัก ยกขึ้นกวัดแกว่งในอากาศ หากเกิดเสียงดังหวือหวือ จนผู้ถือดาบได้ยินอย่างถนัด ก็เป็นอันว่าดาบนั้นถูกต้องตามตำรา เป็นดาบที่ใช้ได้ ขั้นสุดท้ายเป็นการทดลองด้วยการฟันไม้ไผ่ ซึ่งวิธีนี้ส่วนมากมักใช้ในการลองของต่อกัน โดยนำไม้ไผ่ที่สอดไส้ด้วยเหล็กเส้นไว้ภายใน นำมาปักบนพื้นดิน ถ้าตวัดดาบครั้งเดียวทั้งไม้ไผ่และไส้เหล็กขาดกระเด็น ก็แสดงว่าดาบนั้นดีจริง ในการทดลองครั้งที่2และครั้งที่3นี้ หากฟันไปแล้วแม้หัวตะปูขาดหรือไม้ไผ่และเหล็กเส้นจะขาดก็ตาม แต่ถ้าเกิดมีเสียงดังแกรก หรือตะปูหรือไม้ไผ่ล้มลง ดาบเล่มนั้นก็โยนทิ้งไป หรือไม่ก็ให้นักดาบมือใหม่นำไปใช้เป็นดาบฝึกต่อไป ความเชื่อในเรื่องการทดลองนี้ คาดว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงเวทวิชาอาคม ให้ไปกระทำกับสิ่งต่างๆได้ดังประสงค์ โดยมีดาบเป็นเครื่องประกอบการกระทำ ซึ่งจะดูว่า ดาบมีอานุภาพมาก นอกจากนั้นยังเป็นการแสดงอาการข่มกันของบรรดาครูดาบทั้งหลาย เพื่อให้เกิดการนับถือเลื่อมใสในฝีมือ อำนาจลึกลับ เชื่อกันว่าดาบน้ำพี้ที่ได้จัดทำขึ้นถูกต้องตามกระบวนความตามตำราแล้ว ทุกครั้งที่พกพาดาบนี้ จะเป็นเสมือนเพื่อนตาย จะคอยปกป้องและเตือนภัยแก่เจ้าของทุกครั้ง เช่น เมื่อยามมีอันตรายหรือศัตรูเข้ามาใกล้ ดาบจะสั่นกิ๊กถีบตัวออกจากฝักทันที เป็นสัญญาณบอกให้รู้ล่วงหน้าเพื่อป้องกันได้เสมอ เหล็กน้ำพี้เมื่อตีเป็นอาวุธหรือของใช้ต่างๆ เนื้อเหล็กจะคมวาว มีสีคล้ายปีกแมลงทับ มีความเหนียวและอ่อน สามารถงอได้ตามต้องการ เพื่อที่จะซุกซ่อนไม่ให้ศัตรูมองเห็น และหากฟาดฟันไปต้องร่างผู้ใด แม้ผู้นั้นจะเป็นผู้มีวิชาอาคมสูง ถึงขนาดอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า แต่หากโดนคมดาบน้ำพี้เข้าไป ความเหนียวคงกระพันที่เคยมีก็กลับต้องสูญสลายไปอย่างหมดสิ้น อานุภาพของดาบน้ำพี้นี้กล่าวกันว่า ไม่เฉพาะล้างอาถรรพ์กับผู้มีวิชาอาคมเท่านั้น แม้แต่วิญญาณหรือภูตผีปีศาจก็ยังเกรงกลัวอานุภาพจากก้อนแร่เหล็ก และนี่ก็คือทั้งหมดของตำนานเหล็กน้ำพี้ของดีตระกูลเหล็กไหลค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ